Original นะครับ
เออ
คนที่ไม่ได้ดูคอนเทนต์ที่ผมอธิบายว่ามันไม่ดียังไงคนมาเห็นอันเนี้ย
อืม
พอเห็นเป็นหน้าผมพอเห็นเป็นโปรโมท ก็เข้าใจผิดว่าผมโปรโมทเว็บพนันเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยคือผมเลยครับ
เออ อืม
วันนี้ในเจตนาที่ผมมาก็คือเพื่อเป็นการ เรียกว่าเคลียร์ตัวเองก่อนว่าเฮ้ย ผมเป็นผู้เสียหายนะ
อืม
แล้วก็ผมถูกเอาคลิปที่ผมตักเตือนไม่ให้คนเล่นการพนันเนี่ยไปแอบอ้าง
ฮะ
อย่างน้อยๆก็คือว่าก็เป็นการแสดงท่าทีต่อเรื่องนี้เพราะว่า follower ของผมเนี่ยเขาก็หลายคนเขาก็แคปมาให้
อืม
คนที่เข้าใจเขาก็บอกนะไอ้ที่น้าเตือนห้ามเล่นการพนันน่ะ
ฮะ
เว็บมันเอาของน้าไปตัดต่อนะ
เออ
กับอีกคนก็บอกว่าเฮ้ยน้ารับงานเว็บพนันเหรอ
อืม
ตกลงนะโปรโมทให้คนไปเล่นการพนันอะไรเงี้ยวันนี้ผมว่า
อืม
ความเสียหายจากการเล่นพนันเนี่ยอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับ
ฮะ
แต่เพียงแต่ว่าผู้เสียหายโดยตรงอันดับแรกเนี่ยคือผม
อืม
วันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้มานะชี้แจงตนเองครับแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
อืม เอ้ย
เนื้อหาที่เราพูดมันล่อแหลมไปในทางที่ชักชวนหรือว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
อืม
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับแล้วก็หลายครั้งที่ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับพิษภัยการพนัน
อืม
ซึ่งต้องยอมรับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเล่นพนันเพราะอยากได้เงิน
อืม
เล่นพนันเพราะอยากรวยอยากมีรายได้ซึ่งแค่คิดก็ผิดแล้ว
อืม
อืม
ผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆจนล่าสุดเนี่ยนะฮะผมก็ไม่คิดว่าไอ้สิ่งที่ผมตักเตือนคนว่าพิษภัยเกี่ยวกับการพนันเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่ผมพูดกลายเป็นสิ่งที่เว็บพนันเอาไปใช้ตัดต่อ
เออ
แล้วก็โปรโมทมันก็เป็นเรื่อง
เออ
น่าหงุดหงิดนิดหน่อยครับ
อืม จำนวนเว็บนะมันมีประมาณกี่เว็บคะที่เอามีจำนวนพอทราบคร่าวๆไหมว่ากี่เว็บที่เอาของเราไปโปรโมทอะไรเงี้ยฮะ
ก็ เกิน10ผมก็ไม่ได้นับแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่ผมแคร์กว่าก็คือว่าคนที่เขา
เออ
direct message ที่เขา inbox เข้ามาเนี่ยหลักพันแล้วครับ
อืม
หลักพันแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเห็นหน้าฟีดทุกวันเลย
เออ
นะตกลงมันยังไง
อืม
นะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าใช่ผมต้องแสดงท่าทีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
ครับ
แล้วรู้สึกไงกับการทุกวันนี้ที่พวกเว็บพนันมันค่อนข้างโปรโมทอย่างโจ่งครึ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คงเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่อาจจะต้องเป็นการควบคุมกวดขันนะครับ
อืม
แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่า ประเด็นถ้าตัดเรื่องประเด็นเว็บพนันออกไปเลยนะครับ ภาพและเสียงของเราเนี่ย ถ้าถูกคนอื่นเอาไปใช้หาประโยชน์โดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตก็เป็นเรื่องไม่ถูกต้องแล้ว
ฮะ อืม
ยิ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการชักชวนเล่นการพนันยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นกันใหญ่นั่นแหละครับ
ฮะ ข้อกล่าวหาวันนี้นะเน็กมีพอทราบบ้างยังว่าจะแจ้งในส่วนของข้อกล่าวหาอะไรบ้าง
วันนี้ผมก็คงจะต้อง ชี้แจงเรื่องนี้
อืม
ให้กับหน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ได้ทราบว่ามันเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม อืม
ส่วนกระบวนการในการจัดการอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกก็คือว่าเจตนาจริงๆของผมคือผมอยากใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงว่าหนึ่ง ผมถูกเอาไปใช้แอบอ้าง
อืม
และมันทำให้ผมเสียหาย
อืม
เพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้ดูตอนไลฟ์สด
เออ
ตอนที่ผมตักเตือนตอนที่ผม สอนบอกถึงพิษภัยของการพนันเขาไม่ได้ดูตัว original แต่เขามาเห็นหน้าผมแบบนี้ปุ๊บ ตัดต่อบิดเบือนสิ่งที่ผมพูดแล้วไปโปรโมทเว็บพนันอันนี้ผมมีได้รับผลกระทบครับผมก็เลยใช้โอกาสนี้มาชี้แจงครับส่วนกระบวนการในการจัดการเรื่องพวกนี้อันนี้ต้องแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ครับ
อาชี
ครับ
อืม
ณตอนที่เราไลฟ์อยู่อะคนยังมีคนเข้าใจผิดคิดว่าน้าโปรโมทแล้วเข้ามาคอมเมนต์ด่า
ถ้าตอนไลฟ์สดคนเข้าใจครับเพราะว่าผมไลฟ์สด5ชั่วโมง คนที่ดูผมอยู่ตลอดเขารู้ ว่าผมกำลังพูดอะไร แต่ประเด็นก็คือคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สด5ชั่วโมงโผล่มาตูมเห็นหน้าผมแบบนี้
อืม
ก็
เข้าใจผิดได้
เข้าใจผิดซึ่งมีจำนวนไม่น้อย คนที่เขาเข้าใจว่าผมโดนเอาไปบิดเบือนแอบอ้างเนี่ยเขาก็เตือนด้วยความหวังดีแต่บางคนตั้งคำถามมาอ้าว
ฮะ
น้ารับงานเว็บพนันเหรอ
อืม
อ้าวทำไมน้าทำงี้วะอะไรเงี้ยผมแบบเฮ้ย อันนี้มีคนที่ยังเข้าใจไม่ถูกต้องซึ่ง ผมรู้สึกว่าผมได้รับความเสียหาย
อืม
นั่นแหละครับ
อืม
ทั้งหมดกี่เว็บ
เยอะมากเลยครับ
เกิน 10
เกิน 10ครับเกิน10ครับ
กว่า10เว็บนะ
กว่าเลยครับใช้คำว่ากว่า10เลยครับ
อืมมีข้อกฎหมายอะไรเงี้ยนะนิกมีความกังวลหรือมีความคาดหวังไงบ้างไหมฮะว่าจะให้เจ้าหน้าที่ตามเก็บให้ปิดให้หรือสามารถจับ
ครับ
ผู้